สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ เมื่อนี้เฮาก็สิมาเป็นสะพานบุญให้อัน นางเดือนเนาะ นางเดือนหรือว่าอันหลาน้อย ลูกสาวของอาวันทอง ที่เพิ่งเสียชีวิตไปเนาะพี่น้อง เป็นแม่ของอัน บ่าวกะ เพิ่นก็ให้มาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเพิ่นให้เฮ็ดโฮงทานเพิ่นว่าเพิ่นฝากมา ห้าร้อยบาท เพิ่นฝากมาห้าร้อยบาทเพิ่นก็ อุทิเพิ่นให้อุทิให้พ่อเพิ่นเนาะ แต่ว่าค่าลงน่ะเศร้าบาทแต่ว่าเจโบออกให้ค่าลงนะถือว่าทำบุญนำกันเนาะ
ได้แล้วเอ้ย
ก็เลยบ่ได้หักก็เลยเต็มห้าร้อยคือเก่า
อ้าวเพลงแล้ว
ก็พอดีเพนพอดีปลดแม่เฮยกุบ
ลืม ลืมซะว่าอยู่วัดอยู่ว่าได้แล้วเอ้ยได้แล้ว ไปเลย
ถวายเงินโฮงทานอาหารกะสาธุบุญนำเพิ่นเนาะพี่น้องก็ขอให้เพิ่นได้ บุญหอดจอดถึงบุญขำนำสู่เด้อ
เฮาเมื่อก็ได้สั่งเฮาเมื่อได้มาเพลงแล้ว
สิไปสิไปไส
มาได้มาเพลง
เออ
เขามาให้ในเพลงอันนี้ที่เขาตั้งอยู่กับมุก หนัง โอ้โหขึ้นมา
ถ้ายังพอมาพี่น้องเอ้ย
ตักอันนั้น
ตีกองเพลงตุ่มตุ่ม
อันไหนมา
อ่าสบายดี หมดสุขุสุคน
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เออ
เพจยิงบัญชีสว่างพี่น้องเอ้ย
เอาเอาเป็นพ่อเฒ่า
เพิ่นให้เพิ่นเจียนถวาย
เอาเด้อ อยากก็อยาก
ถวายเงินอ่ะสบายดีพระเฒ่า
อืมสวัสดีนะพ่อเฒ่า
สบายดี
อ่า เพิ่นในนามเฒ่าแก่เนาะ
โทรศัพท์
เดี๋ยวเราสิไปทางผีเด้อ
เขาแล้วมันจะ ห้าร้อยบาทมาเลยนะ
โดยหาลอย
มันพ้นจะก่อนจะยาน้ำก่อน
อันเห็ดอันนั้นเด้ออัน สาวหลาน้อยเห็ดอุทิศบุญกุศลให้อันพ่อวันทอง
ตลาดน้อย
ลูกพ่อเฒ่าวัน
นี่
เอ
ผัวอายังนี่
อ อืม อันนี้นั่นถือว่า นั่งหลาลาน้อยเนาะ
โดย
ติดถึง
อุทิศให้พ่อซื้อของทอง
มาสร้าง สลาของธรรมสิ่งที่เป็นของใจของศาสนาพวกเฮา
อันเป็นเงินให้ซื้อกับข้าวกับน้ำ
อุทิศ ไปถึงดวงวิญญาณของอัน ขอวันทองเนาะ
โดย
ขอให้มีโชคมีมันร่ำรวยเด้อบัดเด้อ เฮียเด้อ ท่านท่านไปแล้วขอจะได้สมดังโพสี
สาธุ
อาจจะมีเงินหลายหลายมากขึ้นน้ำอาจจะมีเงินล้านเหลือทงให้รุ่นไทยเด้อ
สาธุ
ปรารถนาสิ่งไหนให้ได้สมหวังปรารถนาทุกความเศร้าในเขตบริเวณคอยเงินคำแก้วไหลมาบริขาดพญาติ หายเสียงบ่ให้มีหายสุขีชุกขัง ยังว่าสาธุอินอยู่ผ้าให้ลิงลำแลหาให้มาเอาของท่าน ไม่เอายังเกาะ
ละ
แมวลาขึ้นไปสู่สวนเมืองผ้าสัพโลค้าขายวัดไอหายห่วง ปีใหม่นี้ขอให้มีแต่โชคแต่มานให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพที่แข็งแรง
หลาน้อย นามสกุลเคนมี
ให้มันเยินมันเยินเด้อมีปัจจัยมาสั่ง
ให้ฮอดได้ถึงพอถาวันทองนามสกุลเคนมี
สลาหงธรรม เออ สิ่งที่เป็นของใจของศาสนาพวกเฮา และอุทิศถึงดวงวิญญาณพระเฒ่าวันทองเนาะ
โดย
ให้ฮ้อนให้ถึงให้มาหับอยู่หับเจ้าเด้อ
สาธุ
ให้โชคให้มันเด้อบัดเด้อ
อยู่ดีมีแห้งฮอดให้ถึงไปเกิดบ่ดีถึงสุขเราก็ได้ ลูกเต้าอยู่ทางนี้ก็ให้อยู่ดีมีแห้ง
ช่วยน้ำมาอัน จ้ะ อ๋อ
อ่าเพิ่นอยากน้ำรถ เพื่ออยากน้ำไปนึกเอาไปนึกหาบุญคุณเล่า ส่งบุญให้เล่าคิดเอาแล้ว
เออ
ให้เป็นอาจารย์เก่าซ้ำ
<laughs>
<coughs> ยะถาวริวหาปุราปริปุรินติสักลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะมิวะสมิสตุสัพเพปรินตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถามณิโสติลโสยะถาสัพพิติโยวิวาสันตุสัพพโลโควินะสาธุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีทีคายุโกภพิวาหานาสีลิสนิจังวุตาปัญจานิโนจตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายัดน้ำอุทิศส่วนบุญให้เรา อัญญัญจะโคตกินาตินาสังกมิสุปาริติตาติการตังอิตายาสตานาโสอุปกปติโสญติธัมมุจะอัญญังอิตาติโตเปตานาบุษาจักตาอุลาลาปลัญจะภิกขุนามนุปตินังตุมิปุญญังปสุตังอนาปกันติ
ให้ฮอดได้ถึงแล้วเฮ้ยลูกเต้าเฮ็ดบุญทำทาน ให้ ถวายเงินเฮ็ดโฮงทาน อุทิศบุญถึง
อาสาธุแล้วเราไปเกิดบนสุขเราไปแล้ว
พอวัน ทองเคนมีให้ฮอดได้ถึงสาธุ
เราไปเกิดบนสุขคน เราอยู่สวรรค์
สาวเดือนหรือว่าหลาน้อยก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เอาไม่ออกไปทอดไม่ออก
บุญฮอดจอดถึง
บอกให้เรามาเอา น้ำหยาด
ขอบใจเขาแน่บัดนี้ก็
เอาไปให้
ขอบใจเลย
ในธรณีเอามาให้
ไป
มอบให้เฒ่าให้แก่หรือว่าไปให้อัน
นี่ไม่ถามแก
ให้เฒ่าให้แก่และอยากซื้อหยังก็ซื้อ
ถามแกซื้อ นี่เป็นสิ่งที่ซื้อก็ประโยชน์แก่สังคมแก่วัดแก่ว่า ให้ไม่ออกคุณ ให้ไม่ออกคุณสีชื่อของกินผม ยังกินมืออื่นคือ
เออยังอันหนึ่ง หลังจากเฮาถวายเงินแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็ยาพ่อเพิ่นเพิ่นก็เอาเงินให้ ให้ไปเฮาก็สิไปมอบให้ผู้ใหญ่บ้านกับแนวโฮมบ้านเนาะให้เพิ่นว่าเพิ่นอยากไปซื้อหยังก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ เฮาก็สิไปมอบให้เพิ่นบัดห้าร้อยพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเอาเงินมามอบให้ลุงเทียนเนาะนี่เฒ่าแก่แนวโฮม
นี่เงิน
โดย ห้าร้อย
ห้าร้อยบ่พุ่น
โดยห้าร้อย
เดี๋ยวว่าสองพัน
บ่ห้าร้อย
เออเอา
<laughs> ฝากมาห้าร้อยค่ะลงซาบาทแต่ค่อยออก
อืมอืมอืม อืมเป็นเออซื้ออยู่ซื้อกิน
ให้ซื้ออยู่ซื้อกินอยากกินหยังก็ซื้อเพิ่นว่าซื้อ
เออ
หยังก็แล้วแต่เพิ่นว่า
ให้โชคให้มานเด้อผู้ผากมาลงทานก็ดิ
หลา สาวหลา
เออ นะแม่ปะกะบ่
โดย
เออให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยปีใหม่เด้อ เออให้ได้
สาธุ
ให้ร่ำให้รวยให้ได้ควายเก้าคอกเด้ออ
อืม ผัวผู้ชู้
<laughs> สาธุ
ยู่ดีมีแฮง
ผัวดับผัวดีได้เออมาสร้างมาสาบ้านเมือง
สาธุ
ให้ห่างให้มีให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยแหละอยู่ดีมีแห้งเด้อ
โดย โดยสาธุ
เออ เออเอาอยู่ดีมีแห้ง
โดย
แม่เจ้าว่าควายเก้าคอกเด้อ
สบายดีสะพินสาวเขียว <laughs> มื้อนี้ก็ลงมาเฮ็ดศาลาเป็นมื้อแรกเนาะหลังจากหยุดไปหลายมื้อ ก็มื้อนี้ก็ได้ลงมาเฮ็ดอีก ก็เลยเอาโอกาสนี้ถวายเงินไปเลยเนาะ โอ้ทางนี้สิตัดกระเบื้องสบายดีเด้อ
สบายดี
อืมตัดกระเบื้องพี่น้องเพราะว่า กระเบื้องแผ่นหนึ่งนี่สิสิตัดเป็นสองแผ่นเนาะ
สิบสองแขน
โดย ตอนนี้เพิ่นก็กำลังขีดให้มันเพิ่งพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ตัด อันนั้นคือแต่งลายพี่น้องเอ้ย แต่งลายพี่น้องแต่งลายรอบๆอันนี้ รอบๆปั่นล่มนี่พี่น้อง แต่งลาย โอ้ย บ่เห็นฮอดหน้าถ่ายกะ พี่น้องเอ้ยอายกล้องบ่อยากเข้ากล้อง กะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ อันสาวเดือนหลายๆเนาะ สาวเดือนเคนมีหลาน้อยเนาะที่เพิ่นมาร่วมบริจาค เฮ็ดโฮงทานนำวัดนำละว่าเฮาบ้านเฮาเนาะก็ขอให้ เพิ่นบุญค้ำนำชูเด้ออยู่ดีมีแฮงโรคภัยไข้เจ็บ อย่าได้มาเบียดเบียนเนาะให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ในชีวิตและครอบครัว ขอให้ชีวิตการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ให้เฮงๆรวยๆถือหวย รางวัลที่หนึ่งเด้อสองโตสามโตไปให้ถูกเนาะ ชีวิตครอบครัวก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจ ในการทำบุญ ถวายเงินโฮงทานมื้อนี้เนาะ ก็ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮง โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดี